เฮล lo สวัสดีทุกคนมื้อนี้โภกับพี่เจิเวกับบรรยากาศที่ว่าพวกเฮากำลังกะเกี่ยมที่จะเฮ็ดบุญลอยวันหาหญ้าทวดและปู่ทวดแล้วก็ตอนนี้เนาะเพิ่นกำลังมีการห่อข้าวต้มเ,มมเจเหีหมูเพื่อที่จะเฮ็ดเพื่อที่จะาตอนหับผู้ที่ว่าเพิ่นม,มาเฮ็ดบุญนำกันในมื้อแรงเนาะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกานกำลังเสดถ้วยซอนมินใช่คุณใช่ไหมลนะไอ้ละนีะ่นะกำลังเกี่ยมถ้วยหรือกำลังสะถ้วยก็มั่นเลย นี่กำลังหนึ่งมักทัวเหลืองเศรษฐกัลโตมูปาทธานขืนไอเถอะชีตั้วเป็ดตัวนี้นี่มาไว้แตเมือคืนนี่ภูนาเขาวนะแล้วก็มาปุ้งเกลือเต็งมวยแลวกส่ก็ะ้กัะตนบรรดาหญ้าบรรดาป้าป้าหมูสี่สั้นใบตองลนไฟ เออล้กันอันนี้เด้อทัวเหเลืองที่ใส่ผิกไทยทพ่มมาไวา้เมื่อคืนนี่ล,ล้วเพิ่นก็นเอามาตำๆให้มุนน้อยนึงแล้วก็ใส่มาผิกไทยเขาล้นเขาล้นเขาล้นใบตองใาสวงเงาเงางามซื้อมาจากตลาดปากซันแล้วเขาก็จะมาล้นไฟก่อนเพื่อว่าสะดวกสบายในการที่เขาไปหอมันก็นจะโบเตกเพราะว่าคันมันแตกนะคันเขาต้มซอดนะบอกเลยมันโบเซฟ ยายกับกำลังจิกจิกจิกใบตองนี่ส่วนทางนั่นกำลังห่อขาวต้มสามคคี และมีมาฝากเป็นประจำเดอ้อและอยา่างนี่มีวิธีเกี่ยวกับการกําจัดยุ่งและแมงไหมเนาะไ้มันน้อยๆลงละกันบล็บกวนเวลาอ่านหนังสือนังสือหรือว่าเวลาเอาเห็นวิเห็นงานในตอนกลางคืนเข็ดหลับง่ายง่ายนั่นก็คือให้ท่านนั่นใส่ผ่าขาวห่อก้านระบูนหรือว่าจะไปซื้อแบบที่ว่าเพิินเห็ดสําเร็จเหียบห้อยแล้วหะนะแบบนั่นมากก็ได้เดอ้อหลังจากนั้นแมนให้เอามาแควนไห้ใกล้ๆก,ก,กันกับหลอดไฟหรือคม เพื่อที่จะเห็นห้ควมห้อนจากหลอดไฟหรือว่าคมไฟฮันซึ่งว่าควมห้อนฮันหลังพี่น้องมันจะเห็นให้กลิ่นกรละบุนนะน่ะค่อยๆแล้วเฮยออกมาและขณะหากว่ากลิ่นของกรละบุนน,น่ะมันยังออกหลายมาเท่าใไดยุ่งและแมงมันนั่นมันก็จะบินหนีไวเท่านั้นเพราะว่าพวกมันโบ่มากกลิ่นกาละบูนนั่นเองก็เพียนเท่านี้เลยพี่น้องเฮากับจำเป็นจะต้องจุดยาก,กันยุ่งหรือว่าทาโลชั่นกันยุ่งเลยเนาะเลย เล้งเข่าและกุมไปหอมเจียวพรอมติวต๋วติว๋วแดงติ้วแดงบางหูดเด็กตัวนี้ลแล้วแล้ววั <c oughs> นนี้หมอใหญ่ๆไฟลุกตรวดมีเดสุกเลยเดพี่นอ้องขับต้นใจมุเตี้ยไว้เพราะว่ามีแรงเนาะจะมีคนมาโมบุญ ตอนนี้พวกเฮาเกียมต้นและกามาักไม้อันนั้คือปู่ทวดส่วนนี้คือหญ้าทวดหน้าตาทางในใจมูแซบกัดกินเรียบร้อย